สวัสดีครับ
กายสวัสดีครั
สวัสดีครับตอนนี้ผมจะมารีวิว
บ จะพาทำพิซซ่า
จะมาทำพิซซ่าครับ
ส่วนประกอบของพิซซ่ามีอะไรบ้างมีแป้งที่ป๊าป๊าทำไว้ให้ใช่ไหมลูกป๊าป๊าทาซอสไว้ให้แล้วนะครับ
ผม
แล้วอันนี้
มีแฮม
วันนี้เราจะทำพิซซ่าหน้าแฮม
มีชีส
มีชีส
มีชีสไม่ใช่กรอก
ใช่ไหมน้องกาย
ใช่ครับ
มาเริ่มกันเลย น้องกายเอาไส้กรอกโรยโรยหน้าพิซซ่าเลย ครับ ใช่โรยโรยเลย โอ้ <laughs> โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> ใช่ครับ อืมโรยชีสเลย โรยชีสให้ทั่วนะ
อันนี้หมดแล้ว เลยสร้างอันนี้ได้หมดแล้ว
เสร็จแล้วเราจะเอาไปให้ป๊าป๊าช่วย ช่วยอบไง ใช่อายกไปเลย ยกไปให้ป๊าป๊าเร็ว ถือไป ถือไปหาป๊าป๊ากายไปแล้วนะ ไปเลยไปเลย ตอนนี้พิซซ่าพร้อมอบแล้วนะคะ
ตึ้ง ตึ้ง
ไปแล้ว
ตึ้ง ตึ้ง อันนี้อะไรอ่ะโอ้
อ่ามาเลย
ใครอ่ะ
ชื่อ มาแล้วพิซซ่าของน้องกายหน้าไส้กรอก ว้าว อันนี้แฮมชีสของพี่บีกูได้แล้ว
เย้
ใช่เด้
พิซซ่าของผมเสร็จแล้วนะครับ
ว้าวอ่ะกินหน่อยกินโชว์หน่อยแล้วพิซซ่าแสนอร่อยร้อนหรือร้อนหรือเปล่าไหน
รอครับ
โอ้ เป่าเป่าเป่าอู้เป่า
ดู
ไหนกินเลยกินเลย อ๋อ
อะไร
อร่อยกดไลค์ ชิมชิ
ร้อนแป้งร้อน
โอเค วันนี้เราจบคลิปของเราจบแต่เพียงเท่านี้อ่ะใกล้ใกล้กัดโชว์อ่าม อืม เออ อร่อย
ของเราใหญ่แค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝาก ถ้าชอบเรายังไงนะ
ถ้าชอบเราคลิปนี้กดติดกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับได้ดีเลยนะครับ
<laughs> บาย